มาดามตู่มาด้วยอ่ะมาทำอะไรคะ
มาดามมาช่วยขายไอติม
มาช่วยขายมาดามช่วยขายไอติม
อาสมสมแม่อยู่ฝั่งนู้น
วินเฟอร์อยู่ฝั่งโน้น
เกียรติอย่างสูงที่อุตส่าห์แวะมาเยี่ยมเยียนขอบคุณมากครับ
แซลมอนดองบ่ม8 ชั่วโมงนะเนี่ยโว้
ใช่ครับ
แต่ชื่อร้านว่าคนแล่ปลา
คนแรกปลา
แม่พี่ไม่ได้หนูอยากให้พี่วินคีบ
โอ้ยอยากจะหลีจริง ๆ เลย
อุ้ยมืออ่อนแรงอ่ะใกล้ตัวใกล้ตัว มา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 แซ่บๆอย่างหนูว่าพี่คิดมาแรกก่อนเลยเปิดตอมรับรสก่อน เออ เพิ่มความละมุนก่อน
เออ กินไม่ต้องทำท่าละมุนนะ
เออ แล้วมีตะเกียบควงควงควง
อีติฮะดิฉันปณิตาพุทธาฮิรันค่ะอยู่กับเดียแถวแซ่บเวอร์นะคะวันนี้ไม่มีข่าวคดีความฉ้อโกงหรือไม่มีจะจับใครติดคุกใดๆนะคะ ก็ไม่มีนะคะ
อาชญากรรม
แต่มีอาชญากรรมค่ะอาชญากรรมคืออะไรพวกแกไปขโมยของกินเหรอ
ใช่นำเสนอข้าวยำสูตรสงขลา
ข้าวยำสูตรสงขลานี่มีอีก
ค่ะคุณกิติคะวันนี้คุณหนิงปณิตานะคะ มาเยือนที่ร้านบ้านพี่แยมนะคะ มาเหมาอาหารร้านบ้านพี่แยมไปหมดเลยแบบจุกๆเลยค่ะ
ตำป่าร้านแม่น้อยใส่อะไรบ้างคะ
ใส่ใจค่ะ ใส่ใจค่ะ
แซ่บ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 
นะเนี่ยตัวแม่นะ อันนี้ต้นฉบับนะ
จะต้นฉบับเลยแซ่บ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 ทั้งเพชรทั้งแสบแซ่บก็ถึงสวยตำไทยตำลาวหายห่วงตำไทยตำลาวหายห่วงสูตรของยายดวงโอ้ยแซ่บอีหลี
นี่ของใครคะ